ได้แล้ว
ลาที
ต้องเป็น
ทีทีลา
บาทหลวงนะ
ซอนซอนซอน
ต่อ ตอน
ซอน
ไทยเราอ่ะ
ซอนซอน
มีซอน
ซอน
ยังไม่ดีว่ะคลิปนี้
สีเดียวกัน ซอน
ไม่ดีที่เงี้ยหนาบ้านกูเริ่มหน้าบ้าน
ซอ นซอน เรเรมี
เอาลงด้วยวันนี้
มี
พ่อมาที่
มีมี
โอ้ยหายได้กูเลย
ที ที
ดึงคนจมูกมาก
นี่ครับนี่
โอ้เรือหัว
ซอน
เวลาโอ้ยเมียน
ซอน
มีต่อไปเลย
สแตนอินด้วย
ซอน ซอน ทีทีซอนที
เราจาก
ฟอน
ถ้าไทย
ซอน
ถ้ากีหนาเล่า
ซอนสูงซอน
อีเรื่องกีภาคอีสาน
เร
เรื่องกีภาคอีสาน
ที
หนาเล่าเนาะ
โดทีลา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 ทีลาซอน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 ลาซอนซอนซอ
เพราะว่าไทยเนาะ ตัวไหนบอกแน่บอส
บอกกูเป็นตากล้อง
น
แง่งไหมเดี๋ยวก็กิน
แล้วตากล้องแก่นไม่เกี่ยวกับตากล้องแก่น ดูนี่ครับ
เร เรเร เร โด
เล่มี
เร เรเร มีซอน
ไอ้นั่งเหงาครับนั่งเหงา
ลาซอนลาซอนลาที
นั่งเหงาผู้สาวไม่มาครับนั่งเหงาผู้สาวไม่มาครับ
เร
อันนี้กำลังเมืองชิโป้กำลังมองมานะ
ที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 โดทีลา
อันนี้กำลังเป็นโคโยตี้ครับ
ทีลา
อันนี้เป็นโคโยตี้
ทีลาซอน ลาซอน
อันนี้กำลัง
ไม่เอาอย่าง
อยากซักว่าวครับ อันนี้
ที
กำลัง
ซ
อะไรนะ
กำลังคิดถึงน้องก้อย
อนลาที
อันนี้กำลังนิ้วยา
ที
ยามาครับอันนี้กำลังนิ้วก็ตายแล้วครับ
ลาซอนลา ทีซอนซอน
ตอนนี้สาวความแก่ครับลาเรื่องเหลืองใหม่ๆครับเดี๋ยวบอกเหตุดังเรื่อง
เร เร
เป็นยังไงกันนะเรื่อง
มี ซอน
ขึ้นมึงแหละ
จะทำพ่อเข้ามา
ซอน
เย้ไม่ดีสาวว่าใหม่ๆครับหน้าเหลือง
พ่อไม่เรื่องธรรมดาตายว่าตายเลย
อันนี้หน้าเพิ่งไป ขี้แตกมาครับ
กำลังเบิ่งเน็ตอยู่
ซอนซาลาทีลา
น่าจะเป็นของโอครับ
ยัง
ซอน
โอ้กำลัง
ที
สูบยาเพิ่งเสร็จแล้ว
ทีซอน
เพิ่งมาว่า
แรงในเบื้องเลยปวดอยู่ไปซื้อแว่น
ทีที
ผมขยันมาแรงลง